การฟ้อนรำการขับร้องการประโคมนั้นเป็นของที่เป็นทิพย์ นะฮะ ในมุมมองของคนที่ เอ่อ อยู่ร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า ต่อไปนะครับศีลข้อเจ็ด นจะคีตวาทิตะนะฮะคือการเว้นจากการฟ้อนรำขับร้องบรรเลงดนตรีการดูการละเล่นเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์นะฮะ การทัดทรงดอกไม้ของหอมและเครื่องลูบไล้ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประดับตกแต่งนะฮะ เอ่อสิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นเครื่องปรุงกิเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องปรุงแต่งกิเลส นะฮะความโลภโกรธหลงให้เติบใหญ่ การปฏิบัติตามข้อนี้นะเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะละวางความพึงพอใจได้ต่อสิ่งเร้าภายนอกได้ง่ายขึ้น จึงทำให้เอ่อ เอ่อเป็นคนที่จะต้องรักษาศีลข้อเจ็ดอันเป็นกฎที่ ออกมาภายหลังเพื่อฝึกสำหรับผู้ที่ฝึกปฏิบัติธรรมตามแนวเอ่อนิกายเถรวาทก็คือการทำตามคำของพระเถระ เถรวาทไงวาทก็คือคำใช่ไหมฮะก็คือการทำตามคำของพระเถระ จากศีลข้อดังกล่าวนั้นสะท้อนให้เห็นถึงความคิดของศาสนิกชนที่มีต่องานศิลปะว่า วิชาทางศิลปะนั้นเป็นปรปักษ์ต่อการหลุดพ้นแต่ทั้งนี้ศิลปะมิได้ผิดนะฮะ ศีลคือเครื่องมือเพียงเพื่อคอยช่วยประคับประคองให้คน ได้รู้จัก ทำใจปล่อยวางเข้าสู่ภาวะธรรมได้เร็วยิ่งขึ้นซึ่งศีลดังกล่าวนั้น เอ่อเป็นเพียงกระพี้เพียงเท่านั้นในส่วนที่พระวินัย ห้ามที่ว่านัจจคีตวทิตะนั้นในทัศนะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ อาจจะเป็นเพียงเพียงเพื่อ เพียงความหมายที่แคบลงมาสำหรับผู้เรียนรู้ธรรมขั้นต้นเช่น การหมายเพียงห้ามเอาโคโยตี้มาเต้นที่วัดเป็นต้นเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งเป็นของที่ไม่น่าดูเพราะไม่มีประโยชน์ในการทัศนาในการมองเลยนะฮะในการเอาโคโยตี้มาเต้นในวัดเนี่ยเนี่ยซึ่งสิ่งดังกล่าวนั้นนะเป็นข้าศึกของสมณะรวมถึงศาสนิกชนด้วย เนี่ยเพราะฉะนั้นจึงไม่เหมาะที่จะ ขับร้องฟ้อนรำนะฮะที่ที่อยู่ในในศาสนาเนี่ย อีกทั้งยังมีคำโบราณกล่าวว่าวัดใดนั้น ฝังลูกนิมิตจะต้องเอ่อให้สมภารก็คือให้เจ้าอาวาสเนี่ยไปนอนวัดอื่นจนกว่าวัดนั้นจะหมดเสียงแตรเสียงสังกันเลยนะครับ เนี่ยซึ่งคำเอ่อข้างต้นนี้ก็จะ ก็ต้องมาพิจารณาว่าอันไหนคือศิลปะที่จะสามารถขัดเกลาตนเองของเอ่อของผู้อยากหลุดพ้นอันไหนคือศิลปะที่จะต้องเสพ ยิ่งเสพยิ่งเสื่อมอย่างเงี้ยนะฮะ เอ่อเราผู้ซึ่งเป็นผู้สั่งสอนและก็ศึกษางานศิลปะจึงมีความจำเป็นในการเข้าใจว่า ในวิชาศิลปะดนตรี นั้นมันมีทั้งของสูงและของต่ำ ควรพิจารณารับเลือกแล้วก็ถ่ายทอด นะฮะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะ ศิลปะทางด้านดนตรีนั้นมีทั้งของสูงและของต่ำ ควรที่จะพิจารณาเลือกแล้วก็ถ่ายทอด แล้วก็มีข้อสังเกตในการเรียนปริยัติธรรมแปดประโยชน์ในปัจจุบัน นะฮะ การเรียนปริยัติธรรมแปดประโยคในปัจจุบันนั้น ที่เรา พระภิกษุสงฆ์นะฮะ ผู้เรียนจะต้องหัดแต่ง หัดแต่งกลอนนะครับ หัดแต่งฉันท์ นะ เรื่องดังกล่าวนั้นเป็นสิ่งที่ ที่น่าใคร่ควรพิจารณาว่าการเรียนลักษณะดังกล่าวทำไมไม่ผิดศีลในข้อนัจจคีตะในนิกายเถรวาท เราเชื่อคำพระ โอวาทของพระเถระจนบางครั้งเราเราลืมอดีตแห่งพระพุทธองค์ไปนะฮะ ซึ่งพวก ครูเข้าใจว่าหลักสูตรที่พระเถระได้วางแบบให้ที่จะต้องฝึกหัดประพันธ์ฉันประพันธ์กรนั้นน่ะ ผู้ที่ จะสอนปริญญาสูงๆจะต้องรู้จักการประพันธ์ ซึ่งการประพันธ์คืองานศิลปะชนิดหนึ่งนะฮะ โดยฝีมือการประพันธ์นั้นเป็นเครื่องมืออย่างดีในการเผยแพร่พระศาสนานะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะฮะ ดูตัวอย่างที่ชัดเจนในพระพุทธทาสท่านขัวอินโคง นะฮะ ซึ่งรวมเรื่องของการขับร้องแล้วก็ การ ร้องเพลงแหล่ไปด้วย นะฮะ เป็นเรื่องเรื่องเดียวกันนะฮะ ทางด้านพูดถึงเพลงแหล่แล้ว ทางด้าน พระนักร้องนักแหล่นั้นปัจจุบันมีข่าว ที่หลากหลายในสังคมออกมาต่อต้านอย่างหนักเลย ในช่วงพักหลังนี้ด้วยมีการแสดงจนเขาเรียกว่าจนเกินขอบเขต ด้วยการขาดการศึกษาที่ลึกซึ้งในศาสนาปฏิบัตินะซึ่ง วิธีแห่งเทศมหาชาติหรือแหล่ในพิธีขวัญต่างๆนั้น ถ้าเป็นไปตามธรรมชาติของวัฒนธรรมมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ เพราะเนื้อหาของบทเพลงดังกล่าวนั้นสามารถที่จะกล่อมเกลาส่งเสริมศีลธรรมสู่สังคม เอ่อ อย่าง อย่างซื่อๆ เป็นไปตามธรรมชาติได้ ถ้าไม่มีเชิงพาณิชย์หรือธุรกิจหรือตัณหาเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่วงทำนองดนตรียังคงมีเพื่อรับใช้พระพุทธศาสนาสืบไป นะฮะ <coughs> ทำนองสวดนั้นนะฮะยังคงถูกศาสนาเลือกรับมาปรุงปนบรรจุอยู่ใน ท่วงทำนองสวดมนต์ ได้เป็นอย่าง เขาเรียกว่า เรื่องที่น่าพิจารณาเป็นสำคัญโดยเฉพาะการขัดสักเค สักเคกาเมจรูเปคิริสิเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยซึ่งการเ, เลือกท่วงทำนองมาบรรจุใส่มนต์พิธีนั้นโบราณอาจารย์ท่านคัดสรรท่วงทำนองที่เมื่อฟังแล้วผู้ฟังสามารถโน้มเอียงไปสู่ความศรัทธาเคารพปฏิบัติด้วยธรรมชาติแห่งบทสวดนั้นน่ะ นะ ทั้งหลายในศาสนาพุทธละกันนะฮะ คือบทกล่าวสรรเสริญพระคุณของพระพุทธเจ้าเป็นบทที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ในพระสูตรต่างๆรวมทั้งเป็นการเชื้อเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆการท่องมนต์จึงเป็นกิริยาที่ สามารถที่จะ ยกวาระจิตของผู้สวด แล้วก็ผู้สวดให้มีนั้นให้มีสติตื่นรู้ในทุกขณะจิตที่ท่องนะฮะหรือทุกขณะจิตที่ฟังสวด ด้วยมีทำนองที่เข้ามา เกี่ยวข้องกำกับ สภาวะแห่งท่วงทำนองนั้นน่ะ มันมีบทบาทไปจูงจิต นะฮะกลายสภาพเป็นธรรมที่ละเอียดได้ในลักษณะของการ จับจิตขณะที่สวด จึงสัมผัสได้ด้วยลักษณะที่ผ่องใส ทางใจของผู้สวดแล้วก็ผู้ฟังเวลาเราฟังหรือว่าเวลาเราสวดเสร็จเราจะมีความผ่องใสในใจถูกต้องไหมฮะ การรับรู้ได้เฉพาะผู้ที่มีระดับสติปัญญาที่ถึงพร้อมเฉยๆนะฮะ คนที่ ผู้ที่มีระดับสติปัญญาที่ไม่ถึงพร้อมนั้นก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรนะฮะท่วงทำนองเนี่ยของลัทธิดนตรีจึงไม่ใช่ข้าศึกแห่งศาสนาเสมอไปแล้วแต่กลับนำให้ พุทธศาสนิกชนเนี่ย เข้าถึงฌานสมาบัติในระดับสูงนะในทางกลับกัน นะ ฉะนั้นเมื่อเราได้ฟัง ทำนองสวดจาก สมณะที่มีสำเนียงถึงพร้อมแล้ว ที่หลวงพ่อหลวงลุงที่มีสำเนียงไพเราะ จึงพาให้พิธีนั้นน่ะน้อมสู่ความเข้มขำน่าเลื่อมใสน่าศรัทธาใช่ไหมฮะ ร่วมกับ เอ่อเขาเรียกว่าราวกับว่าเกิดความศักดิ์สิทธิ์นะฮะศีลข้อเจ็ดนั้นจึงเป็นการ ร้อยเรียงสู่การปฏิบัติพื้นฐาน นะเพียงเท่านั้น นะ ซึ่งประโยชน์ของศาสนานั้นสามารถนำไปสู่การเข้าใจหลักสุนทรียภาพ ในแง่มุมต่างๆได้เลยนะจากสาระแห่ง เอ่อเรื่องศาสนสุนทรียศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องดนตรีกับ ศาสนานั้นสะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการกล่อมเกลาของวิถีชีวิตไทยอยู่ใต้บวรพระพุทธศาสนา ก็คือพระพุทธศาสนาแบบเถรวาท อันมีข้อจำกัดในการเข้าถึงศิลปะตลอดจนมุมมองที่มีต่อศิลปะของพระพุทธศาสนิกชนชาวพุทธ กระบวนการอธิบายงานด้านศาสนาในเชิงศิลปะ ของชาวไทยจึงมีความคลาดเคลื่อนไปจากศาสนาอื่นทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งแม้หลักศาสนาพุทธในนิกายเถรวาทจะปฏิเสธ หลักของความงามเชิงศิลปะ แต่เมื่อได้ศึกษาภูมิหลังแห่งศาสนาพุทธก็จะพบว่า ในพระไตรปิฎกปรากฏร่องรอยเอ่อการนำศิลปะทางด้านดนตรีคีตศิลป์มาใช้ในการสั่งสอนและก็สืบทอดพระศาสนาโดยพระพุทธเจ้าเป็นจำนวนมากเลยอย่างที่ ครูได้อธิบายไปเมื่อต้นต้นคาบเมื่อกี้นี้ พร้อมกับการนำศิลปะเข้ามาปรุงปนและคนไปกับ งานด้านศาสนา เป็นจำนวนมากเช่นการร้องแหล่ของ เอ่อเหล่าพระภิกษุในท่วงทำนองของ ศาสนาพุทธการประพันธ์เพลงฉันเอ่อขอโทษทีการประพันธ์ฉัน การประพันธ์คำกลอนต่างๆนะฮะในการเรียน ปริยัติธรรมการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทยเป็นต้นนะ ซึ่งเรื่องที่ขัดแย้งกับหลักพระวินัยศีล ใน ในวัดปฏิบัติของ พระภิกษุแล้วก็ฆราวาสนั้น ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นข้อปฏิบัติที่ตราไว้อย่างหลวมๆนะครับ ด้วยมนุษย์ จะทำงานทางด้านศาสนาจริยศาสตร์ที่ดีนั้นน่ะควรที่จะเป็นผู้ที่โน้มเอียงไปสู่กระบวนสุนทรียศาสตร์นะครับ เพราะสิ่งต่างๆที่ผู้ ถึงพร้อมทางด้าน ศาสนาและจริยศาสตร์ที่ดีนั้น ผู้ที่ถึงพร้อมทางด้านศาสนาศาสนาและ ศิลปะนั้น เขาเหล่านั้นจะไม่ หยิบยื่นแนวคิดอันใดอันหนึ่ง เนี่ยจะไม่หยิบยื่นให้กับผู้อื่นแบบทื่อๆโดยปราศจาก ศิลปะ เอาใหม่นะฮะ ผู้ที่ถึงพร้อมทางด้านศาสนาและศิลปะ เนี่ย ที่เข้าใจแล้วอะคนที่เก่งแล้วอะเขาเหล่านี้เมื่อจะหยิบยื่นแนวคิดอันใดอันหนึ่งเขาจะไม่หยิบยื่นให้กับผู้อื่นแบบทื่อๆโดยปราศจากศิลปะแต่การถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ย ของผู้ถึงพร้อมนั้นจะปฏิบัติ ประณีตงดงามและน่าจดจำกว่าคนที่ไม่มีศิลปะ ที่สำคัญคือนักศิลปะที่ดีควรคำนึงถึง หลักศาสนาในการ รังสรรค์ผลงาน ทั้งศาสนาและสุนทรียศาสตร์ ล้วนเป็นศาสตร์ที่มีความสัมพันธ์ แห่งการพึ่งพาอาศัยกันสามารถใช้คำว่าอิทัปปัจจยตานะได้อย่างสนิทใจเลยกล่าวคือไม่มีสิ่งใด อยู่ได้ด้วยตนเอง เมื่อทั้งสองศาสตร์ปราศจากการไม่มีตัวตนแล้ว เป็นปัจเจกภาพแล้ว นะ เป็นปกติ เป็นปัจเจกภาพเมื่อใดนะศาสตร์ที่คอยเกื้อหนุนทั้งสองก็จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน กับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเอาละครับ วันนี้ก็ใช้เวลาอธิบายพอสมควรนะครับเดี๋ยวจากหมดจากการอธิบายในคาบนี้แล้วครูจะให้นักเรียนตั้งคำถามครูอยากจะรู้ว่านักเรียนจะตั้งคำถามอะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันในในในคลาสเรียนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ